ไหนถ้าผมพูดก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
มีบะหมี่หนึ่งก้อนมีลูกชิ้นสามลูกมีเกี๊ยวกรอบหมูเด้งเนี่ยสักถ้วยหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กินพออิ่มเนี่ยในกรุงเทพนี่ประมาณเท่าไหร่
กรุงเทพก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ
ค่ะ
ถ้าเกิดราคาสูงหน่อยก็ประมาณ ห้าสิบ บาทนี่อยู่ใน
ในห้างสรรพสินค้า
ในห้างนะ ห้าสิบบาทนะ
ประมาณเท่าไหร่
ห้าสิบ
อร่อยไหม
ก็แล้วแต่ปรุงนะครับ ก็จะเขียนว่าเครื่องปรุงปรุงได้ตามใจชอบนี่
<laughs> แต่ถ้าผมจะบอกว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยถ้าเกิดถ้วยสิบบาทเนี่ย
ครับ
ชามสิบบาทคุณจะเชื่อไหม
สิบ บาทนี่ผมว่าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่ากินช้อนเดียวแล้วหมดนะประมาณนั้น
ไม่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 คือกินหลายๆช้อนหลายๆคำเนี่ยครับต้องบอกว่าตอนนี้เลยฮะที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะที่อำเภอลับแลเนี่ยแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งเนี่ยขายมาหลายสิบปีนะยังคงขายสิบบาทแล้วก็ของที่อยู่ในถ้วยในชามเนี่ยทั้งเนื้อทั้งบะหมี่ทั้งผักเผือกอะไรเนี่ยเต็มชามทีเดียวจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนแต่แม่ค้าบอกว่าได้กำไรนะครับติดตามกับคุณปิยชาติคงถิ่นครับ
ไม่ใช่นะ ที่ไหนครับ ครับ อืม ครับ
คุณเจ้าคุณสัตคุณและคุณผู้ชมครับไม่ง่ายเลยนะครับที่เราจะเห็น อาหารนะครับที่ราคาถูกๆอย่างป้าอ้วนนะครับก็ขายก๋วยเตี๋ยวราคาแค่ชามละสิบบาทมากว่าสิบห้าปีแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าคงเส้นคงวาไม่ขึ้นไม่ลดราคานะครับ ทำให้มีลูกค้านะครับมารับประทานที่นี่ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะชาวอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับอร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวสิบบาทร้านนี้ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านนาทะเลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับซึ่งขายมาหลายสิบปีตั้งแต่รุ่นแม่จนมาถึงรุ่นลูก ทำให้เป็นที่รู้จักของลูกค้าในอำเภอลับแลเป็นอย่างดีครับ
โอ้ก็ตั้งแต่ หลายปีแล้วค่ะเพราะอยู่ที่นี่เกิดที่นี่ก็เห็นร้านอยู่ตรงนี้เพราะเมื่อก่อน ร้านนี้เป็นของแม่เขาแม่เขาเป็นคนขาย แล้วตอนนี้พี่อางเขาก็รับช่วงต่อก็ขายมาแล้วก็แบบดึกดำบรรพ์อะ เกือบ ตั้งแต่เล็กจนโตว่างั้นเถอะไม่รู้อายุเท่าไหร่พ่อแม่เขาก็มาซื้อที่นี่ให้กินกัน จะห้าสิบปีได้แล้วมั้ง ราคาเหมือนเดิม
แล้วก็อีกอันนึงคือเส้นใหญ่เส้นใหญ่เย็นเย็นตาโฟ นี่แหละค่ะ อันนี้สั่งจริงนะคะ ไม่ใช่ acting ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับโอ้โหสี่ชามครับ เส้นเล็กลูกชิ้นน้ำใส หมี่เหลืองเย็นตาโฟวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็เส้นใหญ่เย็นตาโฟครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ตั้งแต่น้ำข้นน้ำใส ต้มยำไก่ตุ๋น เส้นเล็กเส้นใหญ่ บะหมี่เส้นหมี่ ซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละวันนั้นต้องซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาวันละกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมครับ ส่วนปริมาณแม่ค้าบอกว่าไม่เคยหวง จัดใส่ชามให้ลูกค้ากินกันอย่างเต็มอิ่มครับ
จบมช
แล้ววันวันหนึ่งนี้ต้องเยอะขนาดไหนครับเนี่ยขายเนี่ย
โอ้โห วันหนึ่งก็เส้นมันก็เยอะ ถ้ารวมแล้วก็ประมาณสักสี่ห้าสิบกิโลเนาะถึงจะอยู่ได้ถ้างั้น
โอ้โหเฉพาะเส้นใช่ไหมครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวรวมหมดเลยมีเรื่องเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรทุกอย่างเรามีทุกเส้นเลยค่ะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอืมของโบราณนะเนาะโบราณตั้งแต่สมัยปู่ย่าเขาทำมาก็มีก๋วยจั๊บบางครั้งเราก็ทำเนาะก๋วยจั๊บเราก็ขายสิบบาทเหมือนกันมีไข่ด้วยสิบบาท
โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมครับ ต้องลวกทีละสี่ไม้แบบนี้ครับเพื่อให้เร็วเข้าไว้ครับ เพราะว่าทำคนเดียวแล้วก็คนเยอะมากครับสำหรับลูกค้าต้องบอกว่ามีหลากหลายอาชีพทีเดียวครับ ที่แวะมารับประทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ หลายคนบอกว่านอกจากจะประหยัดเงินแล้ว ยังเป็นการช่วยเหลือแม่ค้าอีกทางด้วยครับนี่แหละครับก๋วยเตี๋ยวสิบบาท ได้เยอะทีเดียวครับ มีเหลืองกับมีเหลืองหมูกับไก่ครับ มีเหลืองไก่ของใครครับ โอ้โห ร้อนๆเลยครับ อันนี้หมูครับป้าอ้วนบอกว่าถึงแม้อาชีพแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวราคาสิบบาทจะไม่ได้กำไรมากนัก แต่เพราะว่าใจรักและเป็นอาชีพสุจริตที่ส่งต่อมาจากแม่ และได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้อิ่มท้อง แค่นี้ก็คือความสุขใจของแม่ค้าคนนี้แล้วล่ะครับ
ทั้งทั้งหมดฟรีนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นชามเป็นชามแล้วนะครับ การทำเป็นห่อแบบนี้กลับไปทานที่บ้านนะครับก็สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวนะครับของป้าอ้วนนั้นก็ถือว่าถูกแล้วก็ลดต้นทุนได้เยอะนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งถ่านนะครับที่ใช้ต้มน้ำก็เป็นฟืนแล้วก็ถ่านเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปฝากครับคุณแจ้งคุณสัตคุณครับ